สวัสดีครับ วันนี้ช่องมีเรื่องผีมีเรื่องราวสยองขวัญสั่นประสาทมาให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่ากลัวแค่ไหนไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมีเรื่องผีด้วยนะครับ เรื่องอัปสราหน้าไฟ น้องพลอยเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมัธยมชื่อดังประจำอำเภอ เธอเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนางรำชมรมนาฏศิลป์ ด้วยท่ารำที่อ่อนช้อยดังนางในวรรณคดี ใบหน้าหวานเรียบสงบและบุคลิกเรียบร้อยอ่อนน้อมจนใครได้พบก็หลงรัก เธอเคยคว้ารางวัลรำโบราณจากหลายเวที และฝันไว้ว่าจะเรียนต่อด้านนาฏศิลป์ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพ แต่แล้ว 2 วันก่อนพิธีจบการศึกษา รถจักรยานยนต์ที่เธอขี่กลับจากฝึกซ้อมรำเกิดเสียหลักชนกับรถกระบะที่วิ่งสวนมาในทางโค้งแคบ เสียงหวีดเบรกและเสียงกระแทกดังสนั่นกลางถนนในยามเย็น เธอจากโลกนี้ไปในทันที ข่าวการเสียชีวิตของน้องพลอยแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทั่วโรงเรียน บรรยากาศในโรงเรียนเงียบเหงาท่ามกลางเสียงสะอื้นของผู้ที่รักและผูกพันกับเธอ คุณครูที่เคยสอนน้ำตาซึม เพื่อนสนิทในชมรมนาฏศิลป์ร่ำไห้แทบไม่เชื่อสายตา ทุกคนยังจำได้ดีว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนพลอยยังยิ้มและรำอยู่ตรงลานหน้าอาคารเรียนอยู่เลย และเพื่อเป็นเกียรติครั้งสุดท้าย ชมรมนาฏศิลป์จึงตัดสินใจรำอัปสราหน้าไฟ ให้กับน้องพลอยในพิธีฌาปนกิจวันสุดท้าย ณ วัดกลางตำบล ครูอัชราครูสอนนาฏศิลป์ประจำโรงเรียนวางผ้าซิ่นชุดรำลงบนโต๊ะไม้เก่าเบาๆ ก่อนจะถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้า เธอเป็นคนใกล้ชิดน้องพลอยมากที่สุด คอยฝึกฝนทุ่มเททั้งยังเตรียมชุดสำหรับการแสดงจบการศึกษาที่น้องพลอยตั้งใจไว้ด้วยใจจริง ครู เสียงเด็กหญิงคนหนึ่งในชมรมเอ่ยขึ้นเบาๆ เมื่อคืนหนูฝันเห็นพี่พลอยค่ะ พี่เขายืนรำอยู่หน้ากระจกซ้อมรำ แล้วหันมายิ้มให้หนูตกใจตื่นเลย ครูอัชราสะดุ้งเล็กน้อยแต่ยังฝืนยิ้ม คงเป็นเพราะคิดถึงละมั้งลูกฝันก็เลยเป็นแบบนั้น แต่ในใจลึกๆ เธอเองก็รู้นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน เมื่อคืนก่อนขณะกำลังเก็บของในห้องเก็บอุปกรณ์รำอยู่คนเดียว แสงไฟในห้องก็เริ่มกระพริบทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนหลอดใหม่ไม่กี่วัน เสียงดนตรีไทยแผ่วเบาดังขึ้นจากลำโพงที่เธอปิดไปแล้ว และที่น่ากลัวที่สุดกระจกบานสูงที่ใช้ให้นักเรียนฝึกท่ารำ มีรอยฝ่ามือเล็กๆ ติดอยู่ตรงกลางทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง เธอเดินเข้าไปใกล้กระจกช้าๆ พยายามมองให้แน่ใจว่ามันคืออะไร เงาสะท้อนกลับไม่ใช่เธอเพียงคนเดียว มีเงาหญิงสาวในชุดรำสีชมพูอ่อนยืนยิ้มจางๆ อยู่ด้านหลังร่างซีดขาวจนแทบมองทะลุได้ เธอเบือนหน้าหนีด้วยหัวใจที่เต้นแรงและรีบออกจากห้องทันที นับแต่นั้นมาเธอไม่เคยอยู่ในห้องนาฏศิลป์ตามลำพังอีกเลย แต่เพราะสัญญาที่ให้ไว้กับน้องพลอย และคำขอจากนายก อบต.
ผู้เป็นพ่อครูอัชราจึงรวบรวมนักเรียนอีกห้าคนในชมรม ให้ซ้อมรำเพื่อไปแสดงในวันฌาปนกิจ แม้ในใจยังสั่นระแวงกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนไป เสียงปี่พาทย์ที่เล่นเองได้ยามค่ำ กลิ่นน้ำอบโชยแผ่วลอยมาในห้องว่างเปล่า และชุดอัปสราของน้องพลอยที่แขวนไว้ในตู้ ถูกพบว่าหายไปในคืนก่อนวันงาน เสียงปี่พาทย์บรรเลงอย่างช้าๆ ทอดยาวไปทั่วลานวัดที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน ชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนมัธยมที่น้องพลอยเรียนอยู่มาแสดงรำอัปสราหน้าไฟ เพื่อไว้อาลัยให้กับน้องพลอย ลูกสาวคนเดียวของนายก อบต. ที่เสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุรถชน รำให้สวยนะลูก ให้พี่พลอยเขาดูเป็นครั้งสุดท้าย ครูรำพูดเสียงเบากับเด็กนักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งที่แต่งตัวชุดอัปสราเต็มยศ หน้าแต่งแน่นผ้าไหมพลิ้วไหวตามลม พิธีเริ่มต้นขึ้นในช่วงบ่าย ท้องฟ้าขมุกขมัวเหมือนฝนจะตกทั้งที่เป็นฤดูแล้ง เงาของเมฆดำกดทับลงมาอย่างไม่ปกติ นางรำห้าคนเริ่มรำท่วงท่าช้าๆ ตามเสียงดนตรี ทันใดนั้น เสียงคนดูเริ่มซุบซิบ ทำไมนางรำมีหกคนล่ะ นั่นสิ ฉันจำได้ว่าตอนซ้อมมีห้าคนนี่นา ครูรำหน้าซีดพยายามนับหัวนางรำอีกครั้ง หนึ่ง สอง หกคนจริงๆ คนที่หกอยู่ตรงกลาง ใบหน้าเรียบเย็นผิวซีดจนเกือบขาวสะท้อนแดด และที่น่าขนลุกคือเธอมีหน้าตาเหมือนน้องพลอยไม่มีผิด นั่นมัน น้องพลอย หญิงชราคนหนึ่งร้องขึ้นมาเบาๆ ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ใครบางคนพยายามวิ่งเข้าไปหานางรำ แต่ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องคำราม ลมกระโชกแรงเข้าใบไม้ปลิวว่อนเสียงปี่พาทย์เหมือนจะขาดๆ หายๆ ท่วงท่าของนางรำเริ่มเปลี่ยนไปจากแบบแผน กลายเป็นช้าชวนสยองคล้ายมีแรงบางอย่างควบคุมพวกเธออยู่ นางรำบางคนเริ่มร้องไห้ทั้งที่รำต่อไปไม่ได้หยุด เสียงปี่พาทย์เงียบลงในขณะที่ท่ารำสุดท้ายสิ้นสุดลง ลมหายใจของทุกคนเหมือนหยุดนิ่งชั่วขณะ นางรำทั้งห้าคนในชุดรำอัปสราล้มลงกับพื้นราวกับถูกดูดวิญญาณไปพร้อมกัน ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ชม แขกเหรื่อที่มาร่วมพิธีต่างส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ ก่อนจะพากันลุกฮือหนีกันอย่างโกลาหล เสียงรองเท้าและเสียงกรีดร้องระงมทั่วลานวัดที่เริ่มมืดลงด้วยเมฆครึ้มที่ปกคลุมเหนือเมรุ แต่ในความสับสนวุ่นวาย มีร่างหนึ่งยังคงยืนอยู่ตรงกลางลาน หญิงสาวในชุดนางรำอัปสราศีรษะประดับด้วยมงกุฎสีทองฝังพลอยแวววาวระยิบระยับใบหน้าเรียบนิ่ง สงบและเปี่ยมไปด้วยความเศร้าดวงตาคู่นั้นไม่มีใครลืมได้เลย พลอย แม่ของเธอพึมพำเสียงสั่นเครือก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมน้ำตาที่ไหลพราก พ่อยืนนิ่งมือกำผ้าเช็ดหน้าจนแน่น พี่ชายของพลอยคุกเข่าลงมองดูร่างน้องสาวอย่างแน่นิ่งดวงตาแดงก่ำแต่พยายามกลั้นน้ำตาไว้ไม่ให้ไหล ลมเย็นๆ พัดผ่านอีกครั้งอย่างแผ่วเบาราวกับอ้อมกอดสุดท้ายของคนที่จากไป เสียงหนึ่งแว่วมาในใจเขา ไม่ใช่เสียงที่ดังหรือชัดเจน แต่เย็นเยือกและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน พ่อ แม่ พี่ หนูมาลาแล้วนะ เสียงนั้นเหมือนลอยมากับสายลม แต่ใจทุกคนอย่างนุ่มนวลพ่อชะงักเล็กน้อย แม่สะอื้นเสียงเบาขณะที่พี่ชายเงยหน้าขึ้นช้าช้าน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเสียใจหนูไม่เจ็บแล้วหนูไม่เหงาแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนในหัวใจของทุกคนเป็นคำร่ำลาสุดท้ายที่แท้จริงจากวิญญาณที่ยังมีเยื่อใยกับโลกนี้ ดอกลั่นทมร่วงลงมาเงียบๆจากต้นใหญ่ข้างเมรุกลีบขาวปลิวลงเบาๆข้างร่างของนางรำที่หายไปแล้วไม่มีใครพูดอะไรทุกอย่างนิ่งงันมีเพียงแสงเย็นสลัวที่ส่องลงมายังพื้นดินราวกับสวรรค์เปิดทางให้ดวงวิญญาณหนึ่งได้จากไปอย่างสงบ อย่างไรก็ตามต่อมางานศพก็ดำเนินต่อไป เมื่อแขกบางคนคิดได้และเข้ามาร่วมงานอีก เหล่านางรำตื่นขึ้นอย่างงงๆ และครูบางคนก็พาพวกเธอกลับไปก่อน พ่อแม่พี่ชายครูอาจารย์และเพื่อนๆที่ยังอยู่ในศาลาร่วมไว้อาลัยและส่งน้องพลอยเป็นครั้งสุดท้าย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องอัปสราหน้าไฟหากคุณชอบอย่าลืมกดติดตามช่องมีเรื่องผีไว้ด้วยนะครับ เรามีคลิปใหม่ทุกวันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ